สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่เกาะลันตานะครับใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมิตรงนี้เป็นรีสอร์ทนะครับ ช่วงนี้หลังจากวิบวับวิบวับมาก็จะมีการ ปิดทำการนะครับ แต่ก็ไม่แน่นอนนะครับก็อาจจะเปิดนะครับเมื่อ ปีใหม่นี้ก็ไม่แน่นอนนะครับ ก็ตรงนี้เป็นทิวทัศน์ที่สวยงามมากที่สุดติดสนามบินมากที่สุดนะครับตรงนี้นะครับก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ สวยงามสวยงามมากนะครับมองจากสนามบินสุวรรณภูมิ airport ก็ยังเห็นนะครับว่า สวย ก็มองไปทางโน้นก็จะเป็น ในบริเวณของเกาะลันตาทั้งนั้นติดกับถนน ที่จะลงทางด่วนนะครับสนามบินสุวรรณภูมิด้วยติด กันเลยนะครับ เราจะขับรถไปดูกันข้างในนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็มาในรีสอร์ทนะครับตรงนี้จะเป็นรีสอร์ทนะครับก็ดูแล้วสวยงามพี่น้องนะครับ รีสอร์ทอันนี้เรามาอยู่ในบริเวณรอบๆนอกนะครับก็จะ มีทิวทัศน์ที่สวยงาม มากทีเดียวนะครับตรงนี้ น่าสนใจมากนะครับตรงนี้เกาะลันตานะครับโอ้โหสวยงามมาก ทีเดียวนะครับก็ ท่านใดที่อยากจะมาชมหรืออยากจะมาพัก ที่รีสอร์ทนะครับเกาะลันตาก็สามารถมาได้ตรงนี้เลยนะครับบริเวณนี้เลยสวยงามอลังตามาก จะพาดูไป เรื่อยๆนะครับตรงนี้เลยนะครับ สวยงามเลยนะพี่น้องนะครับนี่เลยนะครับมา ก็จะแผนทิวๆเบาๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก็จะมีน้ำนะครับตรงนี้ มีน้ำ สวยงามมากนะครับพี่น้อง สวยงามอลังตา ทิวทัศน์ที่สวยงามมากที่สุดเลยนะครับที่เกาะลันตาตรงนี้เลยนะครับมี ที่พักมีอาหารมีสถานที่ท่องเที่ยวให้นะครับมี การ สถานที่ รื่นเริงคือการร้องเพลงนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้สวยมากเลยพี่น้อง ชมบรรยากาศตรงนี้นะครับที่เกาะลันตานะครับนะที่ สนามบินสุวรรณภูมิครับตรงนี้ก็จะติดกันใกล้ๆกันเลยนะครับข้างบนก็จะมี สัญลักษณ์ของเกาะลันตาของเขาทำประดิษฐ์สวยงามทีเดียวนะครับตรงนี้ ก็รอบบริเวณนะครับ รอบบริเวณก็สวยงามประดับประดาด้วยนะครับเป็นงานที่ตกแต่งอย่างละเอียดอ่อน จะมีรถโบราณโบราณรถเก่าๆนะครับคล้ายๆเป็นรถสมัยเก่าสมัยโบราณโบราณนะมาจอด ครับให้ ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับอันนี้เลย นี่เลยที่เกาะลันตาครับสวยงาม สวยงามอารามตาวันนี้พามาชมนะครับใครอยากจะมา เที่ยวประเทศไทยหรือไทยแลนด์โอเคไทยแลนด์ นี้เลยนะครับตามนี้เลย สวยงามอารามตาเลยนะครับวันนี้มาพามาชมบรรยากาศนะครับ ที่ก็ทำด้วยกับมือนะครับนี่เลยนะครับ สวยงามมากทีเดียวเลย สวยงามมากนะครับ นี่ครับชมบรรยากาศ ไปเลยนะครับ ประบันไดยังสวยงามทีเดียวเลยครับข้างใน นี่ก็ทางออกเลยไปแล้วนะครับ นี่ออกมาก็จะเป็นถนนใหญ่เลยนะครับถนนกิ่งแก้วลาดกระบังกิ่งแก้ว ถนนลาดกระบังกิ่งแก้วอยู่ติดกับถนนนะครับ ก็สนามบินก็ อยู่ติดกับ เกาะลันตาเกาะลันตาติดสนามบินสุวรรณภูมินี่เองนะครับ